แล้วเดี๋ยววันนี้มาสอนคุณลุงฉีดยาใต้ผิวหนังนะคะ อันนี้เป็นยาเกี่ยวกับโรคกระดูกพรุน คุณลุงต้องกลับไปฉีดยาวันละ1ครั้งนะคะ เดี๋ยวพยาบาลสอนตั้งแต่เปลี่ยนหัวเข็มเลยค่ะ อันนี้ถอดหัวเข็มเก่าออกนะคะ บิดออกแบบนี้นะคะ รับหัวเข็มใหม่ เปิดฝาออกค่ะ เปิดฟอยล์ออกนะคะ จะเห็นหัวเข็มด้านในแบบนี้ หมุนเข้าให้แน่นเลยค่ะ แบบนี้แน่นก็คือใช้ได้เลย เดี๋ยวให้คุณลุงลองหมุนหัวเข็มอีกทีหนึ่ง โอเค แน่นแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเรียบร้อยค่ะ วิธีการเปิดฝาจะมี2ชั้น ชั้นแรก ก็ชั้นที่2นะคะ แบบนี้ก็จะเห็นหัวเข็มสั้นๆแบบนี้เลยค่ะคุณลุง เห็นเนาะ
เห็น
เล็กๆแบบนี้ค่ะ โอเค วิธีปิดหัวเข็ม เราจะใส่หัวเข้าอย่างนี้นะคะ คุมเข้าแล้วใช้นิ้วดันลง แล้วก็วิธีการเก็บ รักษายาค่ะ ต้องแช่ตู้เย็นตลอดเวลาเลย เราจะเอาออกมาเฉพาะเวลาที่เราจะฉีดยาเท่านั้นค่ะ ห้ามแช่ช่องฟรีซ ห้ามแช่ประตูตู้เย็น แช่ช่องธรรมดาเท่านั้นนะคะ ช่องใต้ช่องฟรีซก็ห้ามค่ะ เมื่อกี้แช่ตรงไหนได้บ้างนะคะ
แช่ที่ธรรมดาที่ห้องฟิตไม่แช่แช่ห้องที่
ช่องฟรีซได้ไหมนะคะ ช่องฟรีซไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้
โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อไปตำแหน่งที่เราจะฉีดยานะคะ โอ้ เปิดแค่นี้พอ โอเค เปิดแค่หน้าท้องพอนะคะ วิธีที่เราจะฉีดยา เขาจะไม่ให้ฉีดใกล้สะดือ เว้นออกมา2นิ้วแบบนี้นะคะคุณลุง ใช่ คุณลุงสามารถเปลี่ยนที่ฉีดยาได้ทุกวันเลย ตรงนี้ฉีดได้ไหมจ๊ะ
ได้
ตรงนี้ได้ไหม
ได้
ตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้
เพราะว่าใกล้สะดือเกินไปเนาะ เว้นออกมาตรงนี้ได้ไหมจ๊ะ โอเค เวลาที่เราจะฉีดยาคุณลุงถนัดมือไหนคะ ถนัดมือซ้ายหรือมือขวาถนัดมือขวามือขวาจะเป็นตัวจับเข็ม
ขวา ครับ
มือซ้ายจะเป็นตัวจับผิวหนังเนาะ คุณลุงทำมือตัวซีแบบนี้ ให้เนื้อมันหยุ่นๆขึ้นมาอย่างนี้นะ เราจะได้ฝังเข็มได้ค่ะ อันนี้สำลีแอลกอฮอล์นะคะ คุณลุงเช็ดจากด้านในออกด้านนอกแบบนี้นะคะ ให้คุณลุงลองเช็ดค่ะ เช็ดจากด้านในวนออกด้านนอกค่ะ
บนขวาอาจารย์บนขวา
วนได้หมดเลย ด้านไหนก็ได้แค่ จากด้านในที่เราจะฉีดวนออกข้างนอก เท่านี้ก็คือเสร็จเรียบร้อย ทำความสะอาดผิวหนังนะคะ ทีนี้มาดูที่ตัวยาของเรานะคะ เวลาจะฉีดให้ดึง เข็มลงจนเห็นขีดสีแดงแบบนี้ค่ะถ้าอย่างนี้ก็คือเตรียมเรียบร้อยค่ะ
สีแดง ครับ
หลังจากนั้นเราก็ถอดปลอกออกนะคะ ถอดปลอกเข็มออก แล้วเวลาที่เราจะปักอันนี้คุณลุงจับเนื้อไว้เนาะเวลาที่เราจะปักเราจะใช้มือขวานะคะปักเข็มไปตรงๆเลยค่ะอันนี้เดี๋ยวพยาบาลลองฉีดให้ก่อนปักเข็มไปตรงๆแบบนี้นะจ๊ะ ปักเข็มลงไปมิดเข็มเลยค่ะ หลังจากนั้นกดเข็มนะคะ กดสุดเลยค่ะจะดังเสียงแก๊กแบบนี้ค่ะ แล้วคุณลุงนับ5วินาที1 2 3 4 5ค่อยถอดเข็มออกนะคะแล้วสำลีแอลกอฮอล์เช็ด นิดนึงค่ะแบบนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วจ้ะ
ไม่น่ากลัวครับ
ไม่น่ากลัวเนาะเพราะว่าเข็มสั้นนิดเดียวเอง
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวพยาบาลให้คุณลุงลองใส่หัวปลอกเข็มค่ะ ลองปิดปลอกเข็มแล้วจะฉีดเสร็จแล้วเราก็เก็บเข็มนะคะ มองเห็นไหมจ๊ะ สวมลงไปก่อน นั่นแหละค่ะวางไว้แล้วทำยังไงนะ ปล่อยมือได้เลยเอานิ้วมากดด้านข้าง
มันจะตรงหรือเปล่านะ
ใช่ ถ้ามันอยู่แสดงว่ามันครอบไปแล้ว เอาเล็บกดด้านข้างเห็นปอก ตรงนั้นแหละค่ะปีกหัว อย่างนี้ได้ไหมคะโอเค เพราะว่าถ้าเมื่อกี้คุณลุงจับอย่างเงี้ยมันจะเอียงเนาะ
ครับ
แล้วมันก็ทำให้เข็มมันเสียหายด้วย
ต้องใส่แว่นนะมันไม่เห็น
อย่างนี้ก็คือเรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อย
วันละ1 ครั้ง
แต่เข็ม4 วันเปลี่ยนครั้ง
ใช่ 3-4 วัน
สี่ 3 ถึง 4 วัน
ถ้ามันไม่งอแต่ถ้าสมมุติว่าคุณลุงปิดฝาแล้วเข็มงอเข็มหัก
งอ
เปลี่ยนได้เลยค่ะ
เปลี่ยน ครับผม
โอเคค่ะมีตรงไหนสงสัยอีกไหมคะ
เข็มอยู่ในนี้ใช่ไหม
เข็มใช่เนี่ย
อ๋อ
เห็นนะเขาให้ไปมี
ครับผม
2-3 ถุงอยู่ในถุงยาคุณลุงใช่ค่ะ
3 ถุง <laughs> เยอะจังเลย
เข็มนี้ ยานี้จะใช้ได้28วัน
28 วัน
มันก็จะหมดลูกแดงจะลอยขึ้นมาเรื่อยๆจนยาหมดนะคะ
หมด อ๋อ ครับผมครับ เข้าใจแล้ว เดี๋ยวไปให้
ค่ะ มีตรงไหนสงสัยไหมคะ
เดี๋ยวไปสอนลูกสาวให้ลูกสาวฉีดให้
มีตรงไหนสงสัยไหมคะสอบถามพยาบาลเพิ่มเติม
ก็ไม่มีถ้าสงสัยเดี๋ยวผมก็อ่านอันนี้แหละ
ถ้าไม่สงสัยงั้นพยาบาลถามคุณลุงนะ
<laughs>
เดี๋ยวถามดูสรุปว่าตัวนี้แช่ตู้เย็นตรงไหนได้คะ
แช่เสื้อ แช่ห้องธรรมดาไม่ใช่ห้องฟิต
ช่องฟิตไม่ได้นะคะประตูตู้เย็นได้ไหมคะ
นะ ไม่ได้ครับผม แน่น
ประตูตู้เย็น
ประตูเตียน
ประตูตู้เย็นได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ประตูไม่ได้นะแช่ข้างในนะคะโอเคเพราะว่าประตูตู้เย็นจะทำให้อุณหภูมิไม่สม่ำเสมอค่ะให้แช่ด้านในนะคะ
นะ ข้างในครับ ครับผมครับ ด้านในนะ
แล้วก็บริเวณตรงไหนที่ฉีดยาได้บ้างคะ
ก็ ฉีดรอบรอบนี้แต่ห้ามใกล้สะดือประมาณ 2 นิ้ว
ห้ามใกล้สะดือประมาณ2 นิ้วเนาะ
2 นิ้วฉีดได้
โอเค
ฉีดรอบๆครับผม
ฉีดวนไปได้เรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ ค่ะแล้วก็ สำลี แอลกอฮอล์เช็ดยังไงนะจ๊ะตอนเราจะฉีด
ก็เช็ดเวียน ทางไหนก็ได้แค่เวียน
เช็ดวนออกเนาะ
วนออก
ที่เราจะ ฉีดยาวนออกข้างนอก
หมุนออกนอก
โอเคค่ะ
ครับผม ทำดีอยู่ในนี้เนาะแต่ไปทำอะไร
ได้เดี๋ยวพยาบาลให้สำลีแอลกอฮอล์ไปด้วยนะจ๊ะ แล้วหัวเข็มเวลาเราถอดแล้วเนี่ยค่ะเราทิ้งยังไงคะ
ทิ้งในขวดก็ได้ที่ มิดชิดอะที่ในขวด
มีชิดเนาะแล้วก็
ครับผม
สำหรับ ผู้ป่วยที่บ้านนะคะที่ฉีดยาเองนะคะสามารถถอดหัวเข็มแบบนี้ค่ะแล้วก็รวมใส่
ใส่ขวดไว้
ขวดน้ำพลาสติกค่ะที่แข็งนิดนึงนะคะใส่รวมมาแล้วก็มาฝากที่โรงพยาบาลทิ้งได้ค่ะเนื่องจากหัวเข็มเนี่ยค่ะเป็น
ครับ ครับ ครับผม
ของมีคมติดเชื้อนะคะถ้าไปทิ้งกับโรงขยะทั่วไปเนี่ยจะทำให้เกิดอันตรายขึ้นได้เพราะฉะนั้นรวบรวมแล้วก็มาฝากที่โรงพยาบาลทิ้งได้ค่ะ
ครับ ครับ
เรียบร้อยค่ะมีตรงไหนสงสัยอีกไหมคะ
ไม่สงสัย
ก็คุณลุงต้องฉีดตอนไหนนะคะวันละ1 ครั้ง
ที่หลังทานข้าว
หลังทานข้าววันละ1ครั้งนะคะจะได้ไม่ลืมนะคะ
หนึ่งครั้ง ไม่ ถ้าลืมก็มาถามอีกครั้ง
โอเคค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้จะนำไปเผยแพร่ให้ผู้ป่วยท่านอื่นๆได้ชมนะคะ
ขอบคุณมากครับครับครับ ครับครับ ที่แรกมันน่ากลัวแต่แล้วสรุปแล้วไม่น่ากลัวครับ
อ๋อพอรู้แล้วเป็นยังไงคะ
ก็ไม่น่ากลัวครับ
ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเนาะ
ครับผม
ตอนแรกที่รู้ว่าต้องฉีดยาเองที่บ้านเนี่ยรู้สึกยังไงคะคุณลุง
ลุงกลัวเพราะไม่เคยฉีดไม่ได้เรียนมา
อ๋อค่ะ
ถ้าเรียนมาลุงไม่กลัว นี่มันไม่ได้เรียนมาก็เลยกลัวพอพยาบาลบอกนี่ก็โอเค
อ๋อ ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพยาบาลก็คือจะสอนแบบเนี้ยค่ะคนไข้ทุกคนเลยก่อนที่จะให้กลับไปฉีดเองที่บ้าน
ครับผม ครับ ครับ
คนไข้จะได้มีความมั่นใจแล้วก็ไม่กลัวที่จะฉีดยานะคะ
ครับครับผม
ค่ะก็วันนี้ขอบคุณคุณลุงมากๆนะคะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ